สวัสดีครับ Ready to use ครับมาต่อเลย เมื่อวานนี้ ดันหันไป ทดสอบโซลาร์เซลล์ซะก่อน เลยไม่ได้รีวิวตัวนี้เลย ตัวนี้ MacBook Pro น่ารักนะ น้องเป็นนักศึกษาต่างชาตินะครับ ใช้แล้ว ไม่อยากเอากลับบ้าน <laughs> อยากไปซื้อตัวใหม่ก็เลยฝากพี่ขายหน่อย นะนี่เป็นรุ่นที่นะ MacBook Pro เราจะอยู่ด้านหลังนะเวลาเราไปคาเฟ่แล้วมีคนใช้ MacBook Pro ก็จะเด่นมากเลย เพราะว่า พอเปิดปุ๊บนะมันก็จะสว่างนะด้านหลังก็สว่างเป็นรูป แอปเปิลนะปิดแล้วก็ดำก็ยกขึ้นมาก็ สว่าง โอ้สุดยอดมีเคสให้ด้วยไอ้ที่แต่สติกเกอร์นี่คือเคสนะเนี่ย นี่คือเคส นะเดี๋ยวไปดูรุ่นใหม่กันมาดูแกะเคสดูก่อนนะ เพราะว่าบางคนก็ที่บอกว่าซื้อของมือสองคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกดีจริงไหมย้อมแมวไหมนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็เป็น MacBook Pro ดูใกล้ๆมันคือโมเดล A1502 16 โวลต์ ตัวนี้หมดประกันนะฮะมีประกันจาก Ready to use เท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเสียก็คืนเงิน แต่ว่าไม่ใช่แตกนะมัน เขาใส่แล้วเราลอง set up เรียบร้อยระดับหนึ่งแล้วนะว่ามันใช้งานได้จริง เดี๋ยวลองใส่ password ดูว่า แต่ว่าโดยปุ่มก็คือปุ่มกดภาษาไทย ภาษาอังกฤษชัด มีบน คีย์บอร์ดปรับแสงได้เดี๋ยวลองปิดไฟใช้ดูเดี๋ยวดูอื่นก่อน เพราะว่า นานๆจะใช้ MacBook ทีโอเคมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยว่า คุณสมบัติเป็นไงความสะอาดสะอ้านเรียกว่าได้อันดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าใช้มาหลายปีแล้ว เข้าไปเนื่องจากเรา ไม่มีกล้องซูมนะเราใช้มือถือ เราก็เข้าไปใกล้ๆเลยกันผมกดให้ นะ about system preference นะเขาบอกว่า เป็นเวอร์ชั่น 15.0 นะครับ 15.0 อันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่ 16 17 แล้วมั้งabout นะเดี๋ยว about อันนี้สำคัญเนี่ย เรามาดูว่า มันเป็น MacBook Pro Retina 13 นิ้ว ปี 2015 Processor เป็นก็คือ CPU นะ 2.7 กิก Dual Core Intel Core i5 RAM 8 กิกอันนี้ Original เลยนะ ไม่ได้มีอัปเกรดมา เครื่องไม่เคยเปิดไม่เคยพังเลย เราไปดู Display ก็ 13 นิ้ว ก็ประมาณเกือบ 2K มากกว่า Full HD แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ก็ น่าจะทั้งหมดประมาณ 120 กิกเนาะใช้ไป 54 กิก ไอ้ support นี่คงจะหมดอายุแล้วแหละ ซอฟต์แวร์ก็เดี๋ยว reset ก็จะไม่มีซอฟต์แวร์พวกนี้ ซอฟต์แวร์พวกนี้มันมาจากเราใส่ Apple ID เข้าไป ซอฟต์แวร์ที่เราเคยซื้อเราก็ใช้ไป นะครับ พูดถึง performance ก็ยังดีมาก ต่อ Wi-Fi ได้เห็น Wi-Fi หมด ไม่ใช่ Wi-Fi ไม่มีนะ เห็น Wi-Fi ทุกตัว เลือกได้ แบตเตอรี่ก็เป็นที่ชาร์จแบบ แม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กแล้วก็เสียบไปปุ๊บแล้วก็ติดแป๊กเลย อะแดปเตอร์ก็ยังดีอยู่อะแดปเตอร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะอะแดปเตอร์ แล้วก็หัวชาร์จก็ เป็นแม่เหล็ก นะ ดึงออกได้ใส่ได้ เนี่ยแม่เหล็กนะ เรียกว่าราคาดี ทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะมารีวิวนี่ต้องบอกว่าเปิดใช้งานมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า 2 สัปดาห์ หมายความว่าใน 2 สัปดาห์เนี่ย test ทุกอย่างว่ามันใช้งานได้จริงเปล่า ไม่ใช่ไปย้อมแมวขายหรือหลอกขาย แล้วบางคนบอกเอ๊ะทำไม performance นี่ไปตัดต่อได้ไหมได้ระดับหนึ่งขณะเดียวกันบอกว่าทำไมต้องมี MacBook จริงๆต้องบอกคนที่มี iOS ไม่เป็น iPad Apple iPhone เนี่ยเนาะควรจะมีตัว MacBook สักตัวเพื่ออะไรเพื่อ Data ที่มันอยู่บน iCloud ก็สามารถมา edit ตัวนี้ได้ ผมใช้ตัวนี้ประจำเวลาเราใช้มือถือในการเซฟพวกสลิป การโอนเงิน มานั่งจัดการว่าสลิปโอนให้ใครมั่งโน่นนี่วุ่นวายเหมือนกัน ก็เอาจาก iCloud ดึงลงมา ซึ่งบน MacBook ก็สามารถเห็น Data ทั้งหมดบน iPhone ได้บน iPad ได้ เพราะฉะนั้นการใช้ MacBook ในการ บริหารจัดการข้อมูลในเครื่อง iPhone หรือ iPad ก็จะยิ่งดียิ่งขึ้น สนใจทักเข้ามา Ready to use ครับ ขอบคุณครับ